มาดู Toyota Wish 2.0Q กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2004 เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพดีพร้อมใช้งาน เครื่องเกียร์ดี เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีขาด 1 ปีนะครับ เจ้าของระบุไว้ ขายเงินสดเท่านั้น ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 98,000 บาทครับใครสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็แวะไปดูรถไปต่อรองหน้ารถกันนะครับ ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่คลองหลวงปทุมธานีครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Honda CR-V Gen 2 กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2003 เครื่องยนต์ 2,000 cc เกียร์ออโต้ ใช้ 2 ระบบนะครับ คันนี้เบนซินและแก๊ส LPG ถังโดนัท ใช้งานได้ปกติทั้ง 2 ระบบ สีเทาเดิมโรงงาน สภาพสีมีแลกเกอร์ด้านบางจุด โดยรวมยังสวยอยู่ ก็ไปดูตัวจริงนะครับเรื่องสีนี่ บอดี้สวย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ภายในเดิมเบาะคู่หน้ามีริ้วรอยตามการใช้งานไม่โทรม แอร์เย็นฉ่ำระบบไฟฟ้าภายในตัวรถใช้งานได้ครบ ช่วงล่างดีขับขี่ทางไกลสบายไม่มีเสียงดังเข้าห้องโดยสารให้กวนใจ เลขเครื่องเลขตัวถังชัดเจน เอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกนะครับ ก็ลองสอบถามหรือดูจากเล่มดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถดูครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูนิสสันเออร์แวนครับ รถปี 2005 ครับ คันนี้เครื่องดีเซล ZD30 เกียร์ธรรมดา รถสวยไม่มีชนหน้าหลังซ้ายขวาเดิมๆ เครื่องเกียร์ปกติ ช่วงล่างนุ่มไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เซ็นทรัลล็อกครบทุกบาน ภายในเดิมเบาะเดิมสวยๆทั้งคนขับหน้าหลัง แอร์ไมโครบัสเย็นฉ่ำ เอกสารพร้อมโอนเลขไมล์ 215,000 กิโลครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 155,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ รถอยู่หนองแคสระบุรีครับ คันนี้ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV 4 Wheel Drive เป็น Gen 3 ครับ รถปี 2007 มือเดียวป้ายแดง เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม cruise control เบาะหนังเครื่องเล่น FM AM MP3 บันไดข้างไฟตัดหมอกล้อแม็ก รถพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดี เลขไมล์ 200,000 บวก เชื้อเพลิง 2 ระบบครับ เบนซินและแก๊ส LPG แอร์เย็นเล่มเอกสารครบ ราคานี้เป็นโปรโมชั่นวันเดียวไม่รับจองต่อรองหน้ารถเท่านั้น ขายเงินสดเท่านั้น ราคาโปรโมชั่นนี้ก็คือ 129,000 บาทครับ รถอยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองครับ ท่านไหนสนใจแวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ Toyota Mighty Van ครับ รถปี 1991 เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา กันชนแท้ สีสวย บอดี้สวย ไม่เคยชนหนักน้ำท่วม เครื่องดีไม่พ่น ไม่ไอ น้ำไม่ดัน ขี่ทางไกลสบาย ความร้อนนิ่งๆ เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นหน้าหลัง วิทยุเพลงร้องเองฟังเอง เจ้าของว่างั้นนะครับ ภายในสวยตามอายุมีเก็บนิดหน่อยด้านท้าย ภาษีมิยอปี 66 ครับคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอน ขายสดเท่านั้นครับ ราคาต่อรองได้เจ้าของระบุไว้ครับ ก็ลองไปต่อรองกันดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 53,000 บาทครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่หนองจอกกรุงเทพมหานครครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆ ต้องการขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถเป็นเบื้องต้น ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผู้ชมสามารถกดเลือกชมรถแต่ละคันได้จากรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างที่เป็น Time Stamp นะครับ หากต้องการสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือน 35 บาทต่อเดือนครับ มาฟังบทสรุปและข้อแนะนำของวิดีโอชุดนี้กันครับ วิดีโอชุดนี้ประกอบด้วยรถครอบครัวทั้งหมด 5 คันครับ ในนั้นเป็นตู้อยู่ 1 คันนะครับ รถอยู่ในจังหวัดปทุมธานี ระยอง สระบุรี จังหวัดละคันครับ แล้วก็กรุงเทพ 2 คัน รถราคาเริ่มต้นในวิดีโอนี้ก็คือ 53,000 บาทครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงกันนะครับ นี่คือข้อแนะนำทีนี้ก็มาดูอัตราสิ้นเปลืองของรถแต่ละคันในวิดีโอนี้ครับ ก็เป็นข้อมูลค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปนะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาในการตัดสินใจกันดูครับ ชอบคันไหนกันบ้างครับ ในคลิปวิดีโอนี้ลองคอมเมนต์ไอเดียของตัวเอง แล้วก็ฝากข้อเสนอแนะได้ครับ บอกแนวคิดของตัวเองได้ครับ และสามารถฝากบอกว่าสนใจรุ่นไหนที่จะให้หานำมาให้ชมกันได้ครับ เพื่อนสมาชิกสามารถกดกลับไปดูแต่ละคันได้จาก Time Stamp ครับ เพื่อรีเช็คข้อมูลในแต่ละคันกันครับ ช่องนี้เป็นเพียงผู้หารถมาให้ชมเท่านั้นนะครับ โดยหาจากประกาศต่างๆที่น่าสนใจมาให้ชมครับ ไม่ใช่ผู้ขายรถ ไม่ใช่เจ้าของรถ ดังนั้นท่านไหนสนใจรถคันไหนติดต่อเจ้าของโดยตรงตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ